อ่านอานิสงส์จากพระไตรปิฎกของท่านพระมหาปุยแสงฉาย อานิสงส์สงเคราะห์ศิษย์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญจหิทาเนหิอันเตวาสิงอนุกัมปันติ สุวินีตัง วินันติสุขหิตังคหาเป็นติสัพพะสิเปสุ ตังสมคายิโนติภวันติเมตตามัจเจสุปฏิเวเทนติทิสาสุปริตานังกะโรนติติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดง ศีสสังฆทานิสังสกถา ว่าด้วยอานิสงส์แห่งการสงเคราะห์ศิษย์ ตามที่มีมาในพระพุทธภาษิตคัมภีร์ที่ คัมภีร์ทีฆนิกาย แห่งพระไตรปิฎกให้อุบาสกอุบาสิกา พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้สดับฟังตามสมควรแก่เวลา ก็แลคำว่าศิษย์นั้นคนทั้งหลายเข้าใจแต่เพียงว่า ได้แก่ผู้ศึกษาเล่าเรียนความรู้ไปจากครูเท่านั้น เพราะฉะนั้นจึงจะอธิบายให้ท่านทั้งหลายฟังเสียก่อนว่า ศิษย์นั้นมีอยู่สี่จำพวกเหมือนกับอาจารย์ คืออาจารย์ก็มีสี่จำพวกอันได้แก่อาจารย์ในบรรพชาหนึ่ง อาจารย์ให้อุปสมบทหนึ่งอาจารย์ให้นิสัยหนึ่ง อาจารย์สอนความรู้ให้หนึ่งผู้ใดให้บรรพชาแก่ผู้ใดผู้นั้นก็เรียกว่าเป็นอาจารย์บรรพชา ส่วนศิษย์นั้นก็เรียกว่าศิษย์บรรพชา พระภิกษุใดเป็นอาจารย์สวดอุปสมบทกรรมวาจา พระภิกษุนั้นก็เรียกว่าอาจารย์อุปสมบทหรืออาจารย์กรรมวาจา หรือกรรมวาจาจารย์ ส่วนศิษย์นั้นก็เรียกว่าศิษย์อุปสมบทผู้ใดสอนความรู้ให้ ผู้นั้น <coughs> เรียกว่าอุเทสาจารย์หรือธรรมาจารย์ ส่วนผู้ที่ศิษย์ ส่วนผู้เป็นศิษย์ก็เรียกว่าศิษย์อุเทศหรือศิษย์ธรรมะ หรือศิษย์เล่าเรียน พระภิกษุใดให้นิสัยตามที่กำหนดไว้ในพระวินัย พระภิกษุนั้นชื่อว่าอาจารย์นิสัย ส่วนศิษย์ก็เรียกว่า ศิษยานิศิษยานิสัยหรือศิษย์อาศัย ดังนี้อาจารย์และศิษย์ทั้งสี่จำพวกนี้มีอยู่ในพระพุทธศาสนา ส่วนอาจารย์และศิษย์ชาวบ้านนั้น ได้แก่อาจารย์สอนความรู้ ศิษย์เรียนความรู้เท่านั้นผู้เป็นอาจารย์และศิษย์ทั้งในวัดและในบ้านคราว ควรกระทำดีต่อกันอย่างไร พระพุทธองค์ก็ได้ทรงสอนไว้อย่างนั้น คือทรงสอนอาจารย์ไว้ด้วยวาระพระบาลีว่าปัญจหิฐาเนหิอันเตวาสั่งเป็นต้น ซึ่งได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนาแล้วนั้น เมื่อแปลออกมาเป็นภาษาของเราก็ได้ความว่าผู้เป็นอาจารย์ควรสงเคราะห์ศิษย์ด้วยสถานทั้งห้าคือ ด้วยการแนะนำให้เรียนดีหนึ่ง บอกศิลปวิทยาให้อย่างสิ้นเชิงไม่ปิดบังอำพรางหนึ่ง ยกย่องให้ปรากฏให้เพื่อนฝูงหนึ่ง ทำความป้องกันในที่ทั้งหลายหนึ่งดังนี้ ข้อว่าแนะนำดีนั้นมีคำอธิบายว่า ได้แก่การแนะนำกิริยามารยาทให้รู้จักประพฤติดีประพฤติชอบทุกสิ่งทุกอย่างเป็นต้นว่า เจ้าต้องนั่งอย่างนี้ต้องยืนอย่างนี้ต้องเคี้ยวกินอย่างนี้ ต้องงดเว้นจากมิตรสหายที่เลวทรามต้องคบแต่มิตรสหายที่ดี การแนะนำ พร่ำสอน การแนะนำพร่ำสอนให้รู้จักดีรู้จักชั่วทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างนี้เรียกว่าแนะนำดี เมื่อเห็นศิษย์ ทำไม่ดีอย่างไรก็รีบว่ากล่าวห้ามปราม อย่าให้ทำอย่างนั้นอีกสิ่งที่ควรว่าก็ว่าควรดุด่าก็ดุด่า ควรเฆี่ยนตีก็เฆี่ยนตีควรลงโทษอย่างใดก็ลงโทษอย่างนั้น ผู้เป็นอาจารย์ไม่ต้องเกรงกลัวศิษย์หรือผู้ปกครองของศิษย์แต่อย่างใด ถึงศิษย์จะมีมารดาบิดาเป็นอิสระชนผู้มียศมีอำนาจอย่างไรก็ตาม อาจารย์ก็ไม่ต้องเกรงกลัว เป็นศิษย์ผิด เมื่อศิษย์ผิดนะควรลงโทษสถานใดก็ต้องลงโทษสถานนั้น ควรทำเหมือนที่สาปาโมกอาจารย์เป็นอุทาหรณ์จึงจะเป็นการดี กล่าวคือครั้งก่อนโน้นพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ได้เสวยพระชาติเป็นที่สาปาโมกอาจารย์อยู่มา คราวหนึ่งพระราชโอรสของพระเจ้ากรุงพาราณสีผู้เป็นศิษย์ ได้ไปขโมยเมล็ดงากำหนึ่ง กำมือหนึ่งของยายแก่คนหนึ่ง เมื่อที่สาปาโมกอาจารย์รู้เรื่องเข้าจึงนำไปซักถาม เมื่อได้ความจริงแล้วก็ให้มัดมือไพร่หลังเฆี่ยน เพื่อไม่ให้ทำอย่างนั้นอีก ต่อมาภายหลังเมื่อพระราชกุมารนั้นกลับไปถึงบ้านเมือง ได้เสวยราชเป็นพระเจ้าแผ่นดินขึ้นแล้วก็ทรงคิดจะแก้แค้น จึงมีพระราชสารไปเชิญที่สาปาโมกอาจารย์นั้นมาจากเมืองตากศิลา เมื่อทิศาปาโมกอาจารย์เข้ามาถึงก็ตรัสขึ้นว่า เฮียพราหมณ์ขี้โกงเจ้าไม่รู้หรือว่าเจ้ามีความผิดต่อเราอย่างร้ายกาจ ในเมื่อครั้งเราเรายังเป็นนักเรียนอยู่ เจ้าได้วัดมือพลัดหลังเคี่ยนเรา พอมาเร็ดงากำมือเดียว วันนี้จะมาถึงที่ตายแล้วเจ้าจะว่าอย่างไร อาจารย์ก็ตอบว่าการทำอย่างนั้นเพื่อความหวังดีแก่พระองค์ หากไม่ทำอย่างนั้นเมื่อพระองค์ทรงมีพระนิสัยสันดานติดไปในการลักขโมยเขามากขึ้น พระองค์ก็จะไม่ได้มาทรง ราช สมบัติเหมือนอย่างเดี๋ยวนี้ ถึงหากพระองค์ได้ทรงราชสมบัติก็จะมีพระกิตติศัพท์อันไม่ดีงามแพร่ไปในนานาสถาน เพราะฉะนั้นจึงเลยรีบลงโทษพระองค์เสียให้หนักแต่ต้นมือ เมื่อให้ทรงเพื่อให้ทรงเข็ด หลาบเพื่อให้ทรงเข็ดหลาบไม่ให้ทรงทำอย่างนั้นอีกต่อไป เมื่อพระเจ้าแผ่นดินผู้เป็นศิษย์ได้ทรงสดับอย่างนี้ก็ทรงเห็นจริง จึงหมอบลงกราบขอโทษต่ออาจารย์ และสรรเสริญคุณของอาจารย์ ด้วยพระดำรัสว่าท่านผู้เอาใจใส่ศิษย์อย่างนี้เป็นอาจารย์ที่ดีแท้ และได้ทรงบูชาอาจารย์ด้วยทรัพย์สมบัติบริวารเป็นอันมาก เพราะฉะนั้นจึงว่าเป็นผู้เป็นอาจารย์ ไม่ต้องเกรงกลัวมารดาบิดาของศิษย์แต่อย่างใด ควรเอาใจใส่สงเคราะห์ศิษย์ด้วยการแนะนำสั่งสอนให้ดีเสมอไปจึงจะเป็นการดี ส่วนมารดาบิดาผู้เป็นอาจารย์ต้นของ บุตรธิดาทั้งหลายนั้นก็ควรเอาใจใส่แนะนำสั่งสอนบุตรธิดาของตนให้ดี เริ่มแต่สอนกิริยามารยาทเป็นต้นไป ข้อว่าให้เรียนดีนั้นคือศิษย์จะจดจำได้ดี <coughs> เข้าใจได้ดีด้วยวิธีใด ก็ควรสั่งสอนด้วยวิธีนั้น คือสอนอย่างไรศิษย์จึงจะเข้าใจดีก็ควรสอนอย่างนั้น เพราะว่าบอกศิลปวิทยาให้สิ้นเชิงไม่ปิดบังอำพรางนั้นคือ เมื่อสอนศิลปวิทยาอันใดให้จะเป็นสอนเลขหรือหนังสือหรือวิชาช่างอย่างไรอย่างหนึ่งก็ตาม ก็ควรสอนให้ละเอียดสิ้นเชิงอย่าปิดบังอำพรางไว้ มีความรู้อย่างใดในศิลปวิทยานั้นก็ควรบอกความรู้อย่างนั้นให้จนหมดสิ้น อย่านึกกลัวว่าศิษย์จะกลับมาสู้กับตนผู้เป็นอาจารย์ ถึงศิษย์จะกลับมาสู้กับตนผู้เป็นอาจารย์ในศิลปวิทยานั้นก็ตาม ก็ไม่ควรคำนึงถึงควรสอนให้หมดสิ้นเชิง ควรสอนให้หมดสิ้นนะ จึงจะเป็นการดี อันศิษย์คิดสู้ครูนั้นนานนักหนาจึงจะมีสักคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นผู้เป็นอาจารย์ไม่ต้องเกรงกลัวในข้อนี้หรือไม่ต้องเกรงกลัวว่าศิษย์จะตีดีกว่าตัว เพราะเมื่อศิษย์ดีกว่าตัวตัวก็มีแต่จะได้ชื่อเสียงยิ่งขึ้น เช่นอาจารย์เพียงเป็นมหาห้าประโยค ล่วงสอนศิษย์ให้ได้ถึงเก้าประโยคก็มีผู้ ก็มีแต่ผู้ขึ้นชื่อ หรือนามว่าอาจารย์นั้นเก่งเป็นต้น เข้าว่ายกย่องให้ปรากฏในเพื่อนฝูงนั้นได้แก่การสรรเสริญความรู้ความดีของศิษย์ให้มิตรสหายฟังว่า ศิษย์คนนั้นมีความรู้ความดีอย่างนั้น เมื่อมีโอกาสที่จะสรรเสริญศิษย์นั้นในที่ใดก็สรรเสริญในที่นั้น เช่นสรรเสริญว่าศิษย์ของข้าพเจ้าชื่อนั้นมีความรู้ดีได้ศึกษาเล่าเรียนมาก มีความรู้ทัดเทียมกับข้าพเจ้าดังนี้เป็นต้น เพราะว่าทำความป้องกันในทิศทั้งหลายนั้นอธิบายว่า เมื่อสอนความรู้ให้ดีแล้ว ก็เป็นอันได้ชื่อว่า ทำความป้องกันในทิศทั้งหลายให้ เพราะความรู้ที่สอนให้ศิษย์ไปนั่นแหละ จะเป็นครูเป็นอาจารย์แทนตัวอาจารย์ช่วยศิษย์ในนานาสถาน เพราะผู้มีความรู้ดีไปอยู่ในที่ใดๆก็ย่อมได้ผลดีในที่นั้นๆอีกอย่างหนึ่ง ถ้าอาจารย์นั้นได้สอนวิชาหลบหลีกข้าศึกศัตรูอย่างใดอย่างหนึ่งให้แก่ศิษย์ไว้แล้ว ศิษย์ก็จะรู้จักหลบหลีกภัยอันตรายในที่ทั้งหลาย เช่นได้สอนวิชาบังตาไม่ให้โจรผู้ร้ายแลเห็นไม่ให้อมนุษย์ภูตผีปีศาจสัตว์ร้ายทั้งหลายมีงูเป็นเป็นมีงูเบียดเบียนได้ ก็ได้ชื่อว่าป้องกัน ศิษย์ในทิศทั้งหลาย หรือเมื่อรู้ว่าศิษย์นั้นไปอยู่ในที่ใดก็พูดให้คนทั้งหลายฟังเสมอว่าศิษย์ของเราคนนั้นมีความรู้ความดีเหมือนกับเราไม่ผิดแปลกแตกต่างอย่างไรกับเรา เมื่อผู้ใดสงสัยสิ่งใดหรืออยากได้ศิลปวิทยาสิ่งใดก็จงไปหาศิษย์ผู้นั้นเถิดเมื่อยกย่องสรรเสริญ ศิษย์อย่างนี้ก็เลยชื่อว่าทำความป้องกันศิษย์ในทิศทั้งหลาย อานิสงส์ที่จะได้จากการสงเคราะห์ศิษย์ โดยการสงเคราะห์ห้าอย่างคือแนะนำดีให้เรียนดีสอนความรู้ให้จนสิ้นเชิง ยกย่องให้ปรากฏในเพื่อนฝูงทำความป้องกันในทิศทั้งหลายให้แก่ ในให้แก่ให้นะก็พิมพ์ผิด ก็คือ ศิษย์นั้นกิตติศัพท์กิตติคุณอันดีว่า เป็นอาจารย์ที่ดีของคนทั้งหลาย ต่อนั้นไปคนทั้งหลายก็จะเคารพนับถือว่าอาจารย์นั้นเป็นอาจารย์ที่ดีแท้ พวกศิษย์ทั้งหลายก็จะพากันน้อมนำลาภผลเครื่องสักการะบูชามาให้ส่วนผู้ที่ยังไม่เคยมาเป็นศิษย์ก็ยินดีมาเป็นศิษย์ เมื่อมีศิษย์มากขึ้นลาภผลก็จะมีมากขึ้นเป็นลำดับไป พระอาจารย์ที่ดีทั้งหลายย่อมได้รับผลดีมีความเคารพนับถือราชสักการะบูชาเป็นต้นจากลูกศิษย์และจากคนทั้งหลายดัง และก็ต่างคนทั้งหลาย ดังพระเถระเจ้าผู้เป็นคณาจารย์ทางพระพุทธศาสนาเป็นอุทาหรณ์ หรือดังทิสาปาโมกข์ อาจารย์ทั้งหลายที่มีมาก่อนพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายเป็นตัวอย่างฉะนั้น คือพระเถระทั้งหลายผู้เป็นคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงดีในพระพุทธศาสนานั้น ย่อมมากไปด้วยเครื่องสักการะบูชาจากพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย คือพุทธศาสนิกชนทั้งหลายพากันเลื่อมใสนับถือว่าพระเถระเจ้าองค์นั้นเป็นอาจารย์ใหญ่มีชื่อเสียง แล้วก็น้อมนำเครื่องสักการะบูชาไปถวาย ฝ่ายที่สาปาโมกอาจารย์ในสมัยโบราณก่อนพุทธกาลนั้น เมื่อมีชื่อเสียงดีขึ้นแล้ว ก็มีศิษย์มากขึ้นได้รับเครื่องสักการะบูชาจากพวกศิษย์มากขึ้น ตามธรรมเนียมของทิสาปาโมกอาจารย์ทั้งหลายในสมัยนั้น คือธรรมเนียมทิสาปาโมกอาจารย์ทั้งหลายในสมัยนั้นย่อมเก็บค่าเรียนค่ากินอยู่จากหมู่ศิษย์คนละพันตำลึง เมื่อผู้ใดจะไปเป็นศิษย์ก็ต้องนำเงินพันตำลึงไปมอบให้อาจารย์ก่อน แล้วอยู่ศึกษาเล่าเรียนต่อไป ทิสาปาโมกอาจารย์คนใดมีชื่อเสียงดีมากก็มีศิษย์มาก ได้รับค่าเรียนจากพวกศิษย์มากส่วนในสมัยนี้พระเถระเจ้าผู้เป็นอาจารย์สอนทางศาสนาก็ย่อมเป็นที่นับถือของมหาชนมีลาภผลมาจากนานาสถาน ส่วนอาจารย์ฆราวาสก็ได้รับพระราชทานเบี้ยหวัดเงินเดือนตามสมควรแก่ฐานะของตนของตน ถึงได้รับพระราชทานเงินเดือนหรือได้รับเงินเดือนตามโรงเรียนต่างๆแล้วก็ดี ก็ยังมีศิษยานุศิษย์นับถืออยู่อีกมากหากอาจารย์นั้นไปพบเห็นศิษย์ในที่ใด ก็ได้รับการแสดงความเคารพนับถือจากศิษย์ในที่นั้น เวลายากจนขัดสนลง ก็ยังพอมีศิษย์ช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นจึงควรที่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายจะเอาใจใส่สงเคราะห์ศิษย์ให้ดี ให้ทำเหมือนพระสารีบุตรเถระเจ้าเป็นอุทาหรณ์ โสกิราคิหิกาเรกล่าวคือในคัมภีร์พระธรรมบทว่า มีพราหมณ์เข้มใจคนหนึ่งชื่อว่าราธพราหมณ์ในกรุงสาวัตถี ราชพระราชราธพราหมณ์นั้น คิดอยากจะ บรรพชา จึงออกไปอาศัยอยู่ในวัดถางหญ้ากวาดวัดตักน้ำฉันน้ำใช้เป็นต้นถวายแก่พระภิกษุทั้งหลาย ฝ่ายพระภิกษุทั้งหลายก็สงเคราะห์ด้วยอาหารการบริโภคแต่ไม่มีความประสงค์จะให้พราหมณ์นั้นบรรพชา เมื่อพราหมณ์นั้นไม่ได้บรรพชาก็สู้พร้อมลงเมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบ จึงได้ทรงทำเป็นเหมือนเสด็จเที่ยวเรียบวิหารในเวลาเย็น พอทรงทอดพระเนตรเห็นพราหมณ์นั้นจึงตรัสถามว่าพราหมณ์ทำอะไรอยู่ในวัดนี้ ราธพราหมณ์ก็กราบทูลว่า ข้าพระองค์ทำการปฏิบัติภิกษุทั้งหลายพระเจ้าค่ะ จึงตรัสถามว่าพราหมณ์ได้รับสงเคราะห์จากภิกษุทั้งหลายหรือไม่ กราบทูลว่าได้รับพระเจ้าค่ะแต่ได้รับเพียงอาหารบริโภคเท่านั้น ข้าพระองค์จากบรรอยากจะบรรพชา จึงได้มาทำการปฏิบัติพระภิกษุทั้งหลายอยู่ในวัดแต่พระภิกษุทั้งหลายไม่ให้ข้าพระองค์ได้บรรพชาพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ทรงถือเรื่องนี้เป็นต้นเหตุจึงตรัสสั่งให้ประชุมพระภิกษุสงฆ์ แล้วทรงรับสั่งถามว่าภิกษุทั้งหลายยังมีผู้ใดผู้หนึ่งระลึกถึงความดีของพราหมณ์นี้ได้หรือไม่ พระสารีบุตรเถระเจ้ากราบทูลว่าข้าพระองค์ระลึกได้อยู่คือคราวหนึ่งพราหมณ์นี้ได้บอกให้คนเขาเอาข้าวส่วนของตนทัพพีหนึ่ง ใส่บาตรให้แก่ข้าพระองค์ผู้เข้าไปเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ข้าพระองค์ระลึกถึงความดีอันนี้ของพราหมณ์นี้ได้อยู่พระเจ้าค่ะ เมื่อพระพุทธองค์ตรัสว่านี้แนะสารีบุตรการที่เธอจะช่วยผู้มีอุปการะคุณอย่างนี้ให้พ้นจากทุกข์ไม่ควรหรือ พระสา พระสารีบุตรเถระเจ้าก็กราบทูลว่าควรพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์จะให้เขาบรรพชาแล้วก็ให้พราหมณ์นั้นบรรพชาเป็นพระภิกษุ มีชื่อว่าพระราธภิกษุ พระราธภิกษุนั้นเวลาไปที่หอฉันก็ต้องนั่งในที่สุด อาสนะ ย่อมลำบากด้วยข้าวต้มข้าวสวยเป็นต้น พระสารีบุตรเถระเจ้าต้องพาเที่ยวจาริกไปในนานาสถาน ทั้งเอาใจใส่ว่ากล่าวสั่งสอนเนืองๆว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำ พระราธภิกษุนั้นเป็นผู้ว่าง่ายชอบรับคำสั่งสอนโดยความเคารพ เพราะฉะนั้นเมื่อพระราธภิกษุปฏิบัติตามที่พระสารีบุตรเถระเจ้าสั่งสอน ก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ในไม่ช้า ครั้นสำเร็จพระอรหันต์และพระสารีบุตรเถระเจ้าจึงพากลับไปเฝ้าพระพุทธองค์ เมื่อพระพุทธองค์ทรงรับสั่งถามว่าอันเตวาสีของสารีบุตรว่าง่ายดีหรือ พระเถระเจ้าก็ทูลตอบว่าว่าง่ายอย่างยิ่งพระเจ้าข้า ไม่ว่าความผิดอย่างใดอย่างใด เมื่อข้าพระองค์ว่ากล่าวก็ไม่เคยโกรธจึงตรัสถามว่าสารีบุตร เมื่อเธอได้สิทธิ เมื่อเธอได้สัทธิวิหาริก อย่าเหมือนอย่างนี้เธอจงรับสักเท่าไหร่ ทูลตอบว่าต้องต้องรับมากพระเจ้าค่ะ ดังนี้เรื่องนี้ควรเป็นตัวอย่างอันดี ของอาจารย์ทั้งหลายแต่ยังอีกเรื่องหนึ่งซึ่งควรยกมาเป็นตัวอย่างอีก ทำไมว่ารักเนาะ น่าจะรักนะ อาติเตปรณสีนครวาสีเอโกมารโว ตากะ สิลังคันตวากล่าวคือในอดีตกาลล่วงแล้วมา มีมานพคนหนึ่งซึ่งเป็นคนชาวเมืองพาราณสีได้ไปศึกษาอยู่ในสำนักอาจารย์ทิสาปาโมกข์ที่เมืองตากศิลา เป็นผู้ปฏิบัติอาจารย์ดียิ่งกว่ามานพทั้งห้าร้อยได้กระทำกิจวัตรทั้งปวง มีบีบนวดเป็นต้นให้แก่อาจารย์ แต่ไม่อาจเรียนอะไรได้เพราะเป็นคนโง่เขลา อาจารย์ที่คิดว่าศิษย์คนนี้มีอุปการะมากมีอุปการะคุณแก่เรามากเราจะสอนความรู้อย่างใดอย่างหนึ่งให้เขาจงได้ แต่พยายามเท่าไหร่ก็ไม่อาจให้เขาจดจำได้ จึงได้คิดผูกมนต์วิเศษขึ้นบทหนึ่งแล้วพาออกไปสอนอยู่ในป่า เมื่อเห็นว่าจำได้ดีแล้วจึงบอกว่าเจ้าจงรักษามนต์นี้ไว้ให้ดีจะได้เป็นที่พึ่งของเจ้าต่อไป แล้วก็พากลับมา เช้าขึ้นมานพนั้นก็ลาอาจารย์กลับเมืองพาราณสีเมื่อกลับถึงเมืองไม่ช้าพระเจ้าพาราณสีก็ได้ขอเรียนมนต์บทนั้นจากมานพนั้นมนต์บทนั้นเป็นมนต์กระทุ้งคือ เมื่อผู้คิดร้ายได้ยินมนต์บทนั้นเข้าแล้วเป็นต้องตกใจกลัว อยู่มาวันหนึ่งเสนาบดีได้ตัดสินบน ได้ติดสินบนช่างกัลบก เพื่อให้เชือดพระสอ ของพระเจ้าพาราณสีในเวลาโกนพระมัสสุ ช่างกัลบกก็ตกลงใจว่าจะเชือดพระสอพระราชา พอถึงเวลาจะโกนพระมัสสุจึงสะบัดมือมีดโกนแล้วแล้วเล่าเล่า พอขยับเข้าไปจะโกนก็กลัวว่ามีดโกนจะไม่คมดี จึงถอยออกไปสะบัดมีดโกนอีก พอดีพระเจ้าพาราณสีนึกถึงมนต์นั้นได้ ก็ว่ามนต์นั้นขึ้นดังๆว่าคเตสิคเตสิกิงการณากเตสิอหังปิตังชานามิชานามิอันแปลเป็นภาษาของเราว่าทำอะไรทำอะไรทำไมจึงทำอย่างนั้น เรารู้เรารู้แล้วดังนี้ พอช่างกระบบได้ฟังอย่างนี้ก็เหงื่อแตกหน้าผากเข้าใจว่าพระราชาทรงทราบแล้ว จึงทิ้งมีดโกนลงหมอบแทบพระบาทขอพระราชทานชีวิตไว้ เมื่อพระเจ้าพาราณสีทรง ซักรู้เหตุการณ์ตลอดแล้วก็ให้เนรเทศเสนาบดีนั้นเสีย แล้วให้เชิญมานพผู้เป็นอาจารย์ไปรับตำแหน่งเสนาบดี เป็นอันว่าอาจารย์ทิสาปาโมกข์ ได้สงเคราะห์มานพนั้นจนกระทั่งได้เป็นเสนาบดี ด้วยเอาใจใส่สั่งสอนเป็นอย่างดีต่อมาอาจารย์ทิสาปาโมกข์นั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า ของเราทั้งหลาย มานพนั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระจุลปันถกองค์อรหันต์ด้วยประการฉนี้ เป็นอันว่าอานิสงส์สงเคราะห์ศิษย์ย่อมมีดังแสดงมาจึงขอยุติเทศนาไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้